โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการดู YouTube แล้วเนี่ยปรากฏว่าเราเนี่ยเร่งเสียงเต็มที่แล้วนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยได้ยินนะครับ หรือมาเร่งตรงนี้เต็มที่แล้วมันก็ไม่ได้ยินนะวิธีแก้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือเนี่ยเอาเมาส์มาคลิกตรงตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เลือกคำว่า Mix ตัวนี้นะครับอ่าสังเกตไหมครับ สังเกตนะครับอ่าก็คือนี่ครับเราต้องดึงพวกนี้ขึ้นนะฮะดึงขึ้น ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันได้ยินเสียงดังนะครับ เพียงแต่ว่าผมใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการบันทึกวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยแต่แต่จริงๆมันจะมีโลโก้ของ Google เนี่ยนะครับให้เราดึงขึ้นนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามาใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ